เราอยู่ในเกมมือถือขับรถบรรทุกนะครับส่งของ จะเป็นระบบแบบ 2D นะครับ เลื่อนซ้ายขวา ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ อันนี้ปุ่มควบคุมก็คือ คันเร่งนะเบรกพวกหน้าปัดความเร็วแล้วก็ความสมดุลของน้ำหนัก เด้งหน้าเด้งหลัง น้ำมันเหลือ 47 แล้วก็ต้องระวังตรงระเบิดลงด้วยใช่ไหม เราต้องเอาให้มันหนักข้างหลังนะครับแล้วก็ข้างหน้ามันจะได้ยก เหมือนขับรถบรรทุกน้ำอยู่ในยุคสงครามนะ ข้างบนมีบอกนะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ปลายทางอยู่ตรงไหน ขับไปแล้วมันระเบิดได้ไหม แบบเราขนระเบิดอยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้เราถึงฐานทัพ สหรัฐแล้วนะครับ รถทั้งหมดภายในเกมนะสามารถอัปเกรดได้นะพวกถังน้ำมันพวกเครื่องยนต์ความเร็วต่างๆแล้วก็ความจุ อันนี้เป็นรถ ภายในเกมนะครับตอนนี้นะมี5คันนะครับคันที่5เนี่ย ต้องซื้อนะครับ550 บาทเลยนะ อันนี้เป็นแคมเปญนะครับ มีโหมดแคมเปญใช่ไหมมีตัวเพิ่มพลัง มีโบนัสประจำวัน แล้วก็มีความสำเร็จนะครับการตั้งค่า มีเงินอยู่ 1,000 เอาเครื่องยนต์ไปก่อนแล้วก็ เครื่องยนต์แล้วกันนะ เน้นแรงๆไว้นิดนึง จะเล่นตามเลเวลไปนะครับ อันนี้จะจุได้เยอะกว่าแต่ว่าต้องใช้เหรียญส่วนอันนี้ต้องดูโฆษณานะครับอันนี้ฟรี ลากแบบ2พ่วง ยกหน้าออกไปเลย เหมือนมีติดหลุมติดลมด้วย มีค่าเสียหายของ สินค้าด้วยนะเห็นไหมมันจะเป็นสีแดงกับสีเขียว เวลามันกระแทกชนอะไรแบบนี้ อันนี้เราต้องชักธงขึ้นเหรอ อ๋อเป็น checkpoint นะครับ อ๋อของหล่น ของหล่นแบบนี้เราทำอะไรได้บ้าง ทางด้านขวามันมีให้เราซ่อมแซมกับขุดหลุมคืออะไรขุดหลุมคือ อ๋อเวลาเราไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม ให้เราทำทางใหม่ ซ่อมแซมน่าจะเป็นซ่อมรถ แล้วก็อีกอันเป็นเติมน้ำมัน เราปลดพ่วงออกได้ไหมพ่วงนั้นมันไม่มีของแล้ว มีระบบ skill ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ลากไปใส่ มีอะไรบ้าง มีประสบการณ์การต่อสู้ ก็คือเหมือนขับขี่ดีขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดประหยัด พลังงานนะ ประหยัดน้ำมัน อันนี้หลีกเลี่ยง การรั่วของล้อรถพ่วง อันนี้ซ่อมแซมนะครับ อันนี้ กู้คืนสินค้า ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ